ผัดกระเพราวุ้นเส้นใส่กุ้งปะไปลงมือทำด้วยกัน เริ่มจากเราก็จะมาเตรียมกุ้งกันก่อนเลย Kruabaanbizใช้กุ้งขาวไซส์ใหญ่จัมโบ้นะขนาด300 กรัมนะ จะดึงแค่เปลือกเขาออกแล้วก็ผ่าหลังแล้วก็ดึงเส้นข้างหลังเขาออกเฉยๆนะคะ จะไม่ตัดหัวเขานะ พอแกะเปลือกผ่าหลังกุ้งออกเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างด้วยน้ำโซดาแล้วก็น้ำเปล่านะ ล้างเขาให้สะอาดจนกว่าน้ำจะใสเลย พอล้างกุ้งเสร็จแล้วก็หันมาแช่เส้นแก้ว Kruabaanbizใช้เส้นแก้ว 200 กรัม แช่ในเบกกิ้งโซดานะ แช่เขาไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วนำมาล้างเขาให้สะอาดเลย แช่เส้นแก้วในเบกกิ้งโซดาจะทำให้วุ้นเส้นของเราเหนียวนุ่มดีนะ โขลกพริกแดงจินดาประมาณ 12 เม็ด กระเทียมจีนประมาณ 7-8 หัว โขลกเขาให้ได้หยาบๆประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว ได้เครื่องทุกอย่างครบแล้วไปเราไปเริ่มทำกันเลย เปิดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ ผัดเขาให้หอมดีเลย แล้วก็ใส่กุ้งลงไปผัด ผัดเขาให้เปลี่ยนสีเป็นสีส้มเลยนะ พอกุ้งเปลี่ยนเป็นสีส้มจนเริ่มจะสุกดีแล้วเราก็จะตัดหัวเขาใช้ปลายตะหลิวนะ ตัดหัวเขาให้ขาดเลย แล้วก็จะเอาหัวไว้แล้วก็จะเอาตัวเขาขึ้นไปพักไว้ก่อนนะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นแก้วลงไปผัดเลย แล้วก็ปรุงรสกันเลย ปรุงรสด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยนิดหน่อย ซอสหอย1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ พอปรุงรสเสร็จก็ผัดคลุกเคล้าวุ้นเส้นนะ ให้เข้ากันกับเครื่องปรุงของเราเลย พอเครื่องปรุงเข้าวุ้นเส้นดีแล้ว เราก็จะมาใส่กุ้งที่เราตักพักไว้ลงไป ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วก็ใส่ใบกระเพราลงไปตามใจชอบ เร่งไฟแรงแล้วก็จวดเลยค่ะ พอใบกะเพราสลดได้ที่แล้วก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลย เมนูผัดกระเพราวุ้นเส้นใส่กุ้งของ Kruabaanbiz เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูนี้จะกินเป็นกับข้าวก็อร่อย จะกินเป็นกับแกล้มก็แซ่บดี ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป บ๊ายบายจ้า